สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ต้องเคลียร์พบกับคุณผู้ชมนะครับพุธ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นครับสถานการณ์การเมืองณเวลานี้ถ้าเราเอาบรรยากาศของฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก็จะประกอบไปด้วยพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคใหญ่สุดแต่ถ้าฝ่ายค้านก็จะประกอบไปด้วยพรรคประชาชนเป็นพรรคใหญ่สุดแต่พรรคฝ่ายค้านอันดับสองอย่างพรรคภูมิใจไทยกลับมีบทบาทในการทำหน้าที่ฝ่ายค้านได้ประทับใจจอร์จประทับใจพี่น้องประชาชนมากกว่าพรรคประชาชนอย่างมากมายแล้วก็เริ่มมีวาทกรรมในการปะทะกันตรงๆและรุนแรงขึ้นทางการเมืองจากเวทีหาเสียงที่จังหวัดศรีสะเกษนี่คือจุดสุดท้ายของแดงกับน้ำเงินที่จะเดินกันไปไม่มีการหวนกลับอีกแล้วหรือไม่และนอกจากนั้นครับสถานการณ์ของนายกรัฐมนตรีผู้ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่อย่างแพทองธารชินวัตรเองณขณะนี้ก็ดูเหมือนว่ายังคงไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับสถานะของนายกรัฐมนตรีหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วเราจะคุยกันเรื่องนี้ครับผมอยู่กับคุณสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบพระคุณครับอาจารย์แต่บอกกับอาจารย์ก่อนบอกกับคุณผู้ชมก่อนเดี๋ยววันนี้ไม่ใช่มีแค่อาจารย์คนเดียวนะ
ครับสวัสดีครับคุณต้น ครับ
เดี๋ยวจะมีโฆษกรัฐบาลด้วยถ้าไม่ผิดพลาด
คนใหม่ คนใหม่คนเก่า
อย่าไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเขาว่ากันเขาก็ขอโทษขอโพยกันแล้วคนปัจจุบันคนปัจจุบันนะถ้าไม่ผิดพลาดนะครับอ้าวขออนุญาตมาคุยกับอาจารย์ก่อนตอนนี้แน่นอนสถานการณ์การเมืองมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของคนที่อยู่ในคณะรัฐบาลเป็นส่วนใหญ่คนแรกที่ต้องคุยกันเลยคุณแพทองธารชินวัตร
คนปัจจุบัน ครับ
วันนี้เป็นนายกรัฐมนตรีที่ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเมื่อวานนี้มีความเคลื่อนไหวสำคัญคือการขอเลื่อนคำชี้แจงเลื่อนส่งคำชี้แจงให้กับศาลรัฐธรรมนูญไปอีกสิบห้าวันอาจารย์มองประเด็นอย่างนี้เนี่ยเป็นการเป็นการใช้ชั้นเชิงทางกฎหมายหรือใช้ใช้โอกาสที่จะหาโอกาสกลับมาไหม
คือในฐานะที่เป็นผู้ถูกกล่าวหานะฮะเป็นผู้ถูกร้องเนี่ยก็ต้องทำอะไรที่เป็นประโยชน์แก่ตัวเองให้มากที่สุดนะครับดังนั้นถ้าหากว่ามีสิทธิในการที่จะขอขยาย การยื่นคำชี้แจงเนี่ยก็คงจะต้องพยายามใช้สิทธิ์ดังกล่าวนะให้ถึงที่สุดนะครับคืออะไรก็ตามที่มันยืดออกไปได้และทำให้ตัวเองได้มีโอกาสเตรียมตัวมากขึ้นก็ต้องใช้สิทธิ์ดังกล่าวอันนี้คือมองในฐานะของของคนคนหนึ่งนะนะฮะว่า
ไม่ผิดไม่ผิด
คือมันไม่ผิดหรอกคือถ้าคุณเป็นคนที่ถูกร้องแล้วคุณก็รู้สึกว่าเอ๊ะคุณยังมีเวลาที่จะหายใจอีกสักนิดหนึ่งนะแทนที่จะรีบๆส่งนะ ก็อาจจะขออีกสักสิบห้าวันได้ไหมศาลก็ใจดีอาจจะให้ทำนองแบบนี้ไปนะฮะก็เป็นการใช้สิทธิ์ตามกฎหมายนะตามที่พึงจะมี แต่ตอนนี้เนี่ย มามองในเชิงของของการที่ว่าเมื่อเมื่อเขาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยแล้วก็อยู่ถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะฮะปฏิบัติราชการเนี่ย การยืดดังกล่าวเนี่ยมันเป็นผลดีหรือเป็นผลเสียนะครับ ผมเองผมมองว่ามันก็มีหลายมุมนะครับมุมที่เป็นผลดีคือดีต่อตัวเองแหละก็คือตัวเองมีเวลาหายใจมากขึ้นนะฮะคือเพราะว่าไม่ไม่ต้องไปรีบเร่งในการส่งคำชี้แจงต่างๆแต่ว่าถ้ามองในมุมของการบริหารราชการแผ่นดินแล้วเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ที่อาจจะดูเสียหายเหมือนกัน เพราะเหมือนกับว่าท่านไม่เร่งอ่ะที่จะไปชี้แจงแก่ทางศาล เร่งชี้แจงเนี่ยเรื่องจะได้จบเร็วๆถูกไหม ศาลได้ปั๊บศาลก็ไปพิจารณาจะถูกหรือจะผิดเนี่ยก็จะจบเร็วขึ้นถูกไหม
อ่าอย่างน้อยก็เท่าเวลาที่เลื่อนไปเร็วขึ้นเท่าเวลาที่เลื่อนไป
ใช่สิบ ใช่สิบห้าวันใช่ไหมฮะ
อ่าอย่างน้อยที่สุด
แล้วก็การที่จบเร็วขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะจบทางบวกหรือทางลบก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นผลดีต่อประเทศมากกว่าถูกไหมเพราะว่าอะไรขณะนี้เนี่ย ทั่วโลกเขารู้ว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นนายกรักษาการตัวจริงถูกสั่งให้พักการปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมฮะและยังไม่รู้หัวออกก้อยอย่างไรในอนาคตข้างหน้าดังนั้นรีบๆตัดสินให้จบแล้วก็ไม่ผิดก็กลับมาทำงานดีกว่าหรือถ้าผิดก็เลือกนายกคนใหม่ขึ้นมาน่าจะดีกว่า
อ่าคือประเทศเนี่ยณขณะนี้มันอยู่ในช่วงที่จะต้องมีตัวจริง
อืม
ปฏิบัติหน้าที่อ่าอย่างเช่นเรื่องของ
อืม
ภาษี นำเข้าจากทรัมป์หรือว่าจะเป็นเรื่องความมั่นคงหรือว่าจะเป็นเรื่องอะไรคืออาจารย์มองว่าเอาละสามารถจะใช้สิทธิ์เลื่อนได้แต่จริงๆแล้วถ้ามั่นใจว่าเราชี้แจงได้ก็ซัดกันเลย
ครับ อ่ะ คือต้องมั่นใจสิครับเพราะเป็นคนพูดเองใช่ไหมฮะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะเอ่อถ้าเรามองในมุมที่ว่านายกเองเนี่ยไม่ใช่ตัวคนเดียวนะเอ่อเธอก็จะมีทั้งที่ปรึกษาทางกฎหมายนะมีทั้งทีมงานต่างๆนะสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีก็ใหญ่โตมโหฬารมีคนตั้งมากมายมีที่ปรึกษากฎหมายที่มีชื่อเสียงต่างๆมากมายที่จะสามารถใช้การได้ใช่ไหม ไอ้การที่ให้เวลาตั้งสิบห้าวันแล้ว นะ แล้วก็เพื่อที่จะชี้แจงจากสิ่งที่พูดเพียงแค่สิบเจ็ดนาที แล้วก็มีสาระที่คนติดใจแค่สองเรื่อง เรื่องหนึ่งก็คือว่าแม่ทัพภาคสี่ไม่ใช่คนของเราเป็นฝ่ายตรงข้าม
ภาคสองภาคสองแม่ทัพภาคสองแม่ทัพภาคสอง
เออภาคสองภาคสองเนี่ย <laughs> นะภาคสองเนี่ยนะเออไม่ใช่คนของเราเป็นคนของฝ่ายตรงข้ามนี่คือเรื่องหนึ่งนะครับอีกเรื่องก็คือเรื่องของการที่ว่าอะไรนะเอ่ออังเคิลอยากได้อะไรบอกมาเพราะว่าหลักๆอยู่แค่สองเรื่องนั้น
ภาคสี่เดี๋ยวไปภาคใต้ ฮะ
คำถามคือทำไม ไม่สามารถชี้แจงหรือไม่สามารถเตรียมเอกสารได้ทัน มันมีเอกสารอะไรกันมากมาย เพราะฉะนั้นตรงตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นการ discredit ตัวเองอย่างหนึ่งนะครับว่าตัวเองเนี่ยขนาดเรื่องเท่านี้ ก็ยังไม่สามารถทำคำชี้แจงให้เสร็จตรงตามเวลาได้นะที่ศาลให้คิดอย่างเดียวว่าจะขอขยายเวลา มันก็ดูอาจจะเครดิตเสียไปนิดหนึ่งว่าเหมือนกับ ไม่ได้ มีความสามารถที่จะไปชี้แจงหรือเปล่านะครับคือปกติแล้วเนี่ยเหมือนกับทำข้อสอบเนี่ย นะให้คุณต้นทำข้อสอบในสิบห้านาทีต้องเสร็จนะนะคุณต้นทำเสร็จทำทำไปเดี๋ยวขอขยายเวลาอีกสิบห้านาทีนะอย่างนี้เป็นต้นมันก็เท่ากับว่าเอ๊ะเราไม่ได้เก่งเราไม่ได้พร้อมนะครับเหมือนกับที่ คนเขาคาดหวังไว้
คือเป็นมุมมองเป็นมุมมองก็แล้วกันแต่ถามว่าต้องแยกกันนะคุณผู้ชม ถามว่าทุกคน อาจารย์อาจจะเคยตกอยู่ในสถานะถูกถูกเขาเรียกอะไรถูกกล่าวหาหรือถูกให้ชี้เนี่ยสามารถที่จะขยายเวลาได้ถ้าคุณมีเหตุผลพอแต่เพียงแต่ว่าอาจารย์มองว่า ถ้านายกรัฐมนตรีในตอนนั้นที่บอกว่ามั่นใจว่าไม่ได้ทำอะไร
อืม
นายกรัฐมนตรีใช้คำว่าอะไรนะมั่นใจว่าตัวเองไม่ได้อะไร
ไม่ได้อะไร
และไม่ได้ทำให้ประเทศเสียหาย
ประเทศไม่เสียหาย
สามารถที่จะชี้แจงได้ทันที
ครับ
แล้วถ้าเกิดพ้นจากข้อกล่าวหานั้นจะได้กลับมาปฏิบัติหน้าที่เต็มตัวประเทศมันจะได้เดินต่อสักทีอย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์
ครับเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เกิดขึ้นนานแล้วนะครับน่าจะสักประมาณสิบเจ็ดหรือสิบแปดมิถุนายนใช่ไหมตั้งแต่เดือนที่แล้วเนี่ย แล้วก็ก็มีเรื่องมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นสิ่งซึ่งจะเป็นคำชี้แจงเนี่ยมันต้องมีคำตอบอยู่แล้วว่าเป็นเพราะอะไรอย่างไร
อืม
เพียงแต่จะเรียบเรียงแล้วก็ส่งให้ศาลอย่างไรแค่นั้นเองนะครับ
ฮะ
ซึ่งศาลให้เวลาสิบห้าวันนะนับตั้งแต่วันที่หนึ่ง นะครับกรกฎาคมที่ก็สิบห้า สิบหกกรกฎาคมแล้วเนี่ยท่านก็พอมาถึงสิบห้าท่านก็บอกขอขยายเวลานะครับ ซึ่งถ้าเป็นคนทั่วๆไปคนปกติเนี่ยผมว่าก็เห็นใจได้นะว่าเอาละมีโอกาสขยายเวลาได้ก็ควรจะขยายเวลาไปเพื่อให้ประโยชน์แก่ตัวเองมากที่สุดแต่ว่าในฐานะที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีและท่านต้องพึงตระหนักนะครับว่าการที่ประเทศไม่มีนายกตัวจริงอยู่นะยังรักษาการอยู่เนี่ยมันก็ก่อให้เกิดผลเสียนะดังนั้นต้องทำให้ภาวะที่มันอึมครึมแบบนี้เนี่ยมันหายไปโดยเร็ววิธีการโดยเร็วก็คืออะไรก็คือตัวเองก็ทำความชี้แจงไปในเวลาที่กำหนด นะเพื่อให้ศาลเขาตัดสินเร็วๆนะคำตอบจะหัวจะก้อยยังไงก็ว่ากันไปนะครับไม่ต้องไปกังวลใจนะครับเอาตามข้อเท็จจริงถ้าไม่ผิดศาลก็คงไม่ลงโทษหรอกครับ
ครับแต่ทีนี้เอาล่ะถ้าเรามองมองมองเขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมทางการเมืองด้วยเราปฏิเสธไม่ได้ว่า ความความอยู่หรือไปของการเมืองของรัฐบาลที่มีแพทองธารชินวัตรเป็นนายกตอนนี้นะมันก็ขึ้นอยู่กับภายนอกรัฐบาลอย่างคุณทักษิณด้วย การขยายเวลาเนี่ยมันอาจจะเป็นผลลบกับคุณแพทองธารก็ได้นะเพราะจู่ๆศาลหลังจากที่เริ่มไต่สวนคดี หนึ่งหนึ่งสอง ทางฝ่ายทนายคุณทักษิณบอกพอละพยานสามปากมีคุณวิษณุเครืองามมีคุณธงทองจันทรางศุมีคุณทักษิณจบละไม่เอาละศาลนัดฟังคำพิพากษายี่สิบสองสิงหาไปชนกันพอดีเลยป่ะอาจารย์อาจจะเป็นสองแรงบวกไหม
อันนี้ก็เป็นข่าวที่เพิ่งมาใหม่วันนี้นะ
อ่าสดๆเลย
นะว่าคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยจะศาลจะให้คำตัดสินนะฮะวันที่ยี่สิบสองนะครับเพราะนั้นก็จะเป็นช่วงซึ่งถ้าขยายเวลายี่สิบสองก็อยู่คล่อมตรงกลางพอดีเนี่ยเพราะว่าสิบห้าใช่ไหมถึงสาม
คุณแพทองธารจะต้องส่งสิ้นเดือนอ่ะสิ้นเดือนกันแล้วกันง่ายๆอ่า
สิ้นเดือนก็คล่อมอยู่ตรงกลางพอดีก็คือเท่ากับเคลียร์ไปเรื่องหนึ่งซึ่งหัวก้อยไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคดีหนึ่งสองจะออกมาในทำนองไหนนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเป็น คือไม่ว่าจะทำนองไหนก็แล้วแต่เนี่ยยังไม่จบใช้ประโยคนี้ดีกว่ายังไม่จบคือหมายว่าสมมติว่าถ้าศาลบอกว่าคุณทักษิณผิด นะฮะคุณทักษิณก็อุทธรณ์ได้
อืม
นึกออกไหมฮะก็ยังไม่จบอยู่ดีหรือถ้าบอกว่าไม่ผิด ไม่ผิดเนี่ยในแง่ของอัยการเองเนี่ยก็ต้องมาคิดว่าจะอุทธรณ์หรือไม่ซึ่งโดยปกติคดีที่เป็นคดีระหว่างรัฐกับเอกชนเนี่ย รัฐ แม้แพ้ในรอบแรกเนี่ยก็จะต้องอุทธรณ์นะครับ
อุทธรณ์สู้หมด
อุทธรณ์นะฮะเพราะว่าเหมือนกับทำหน้าที่ของเจ้าพนักงานของรัฐให้ถึงที่สุด
อ่า ฮะ
เพราะนั้นยี่สิบสองออกมาเนี่ยมันก็เพียงแค่อีกยกหนึ่ง มันก็ยังไม่เป็นตัวชี้ขาดว่าเป็นอย่างไร แต่ถ้ายกยี่สิบสองเนี่ยคุณทักษิณ พลาดขึ้นมาเนี่ยมันก็อึดอัดมากขึ้นนะ
อ่าสมมุติสมมุติว่าคดีของนายก
อ่า
ที่ขยายไปถึงสิ้นเดือนนี้แล้วศาลยังไม่ชี้นะภายในสิงหาแต่คดีของคุณทักษิณเกิดออกมาไม่ดีโอ้โหทีนี้
อ่า ครับ ครับ ไม่ดี อึด อึดอัดมากขึ้นเลย
เดินยังยากเลย
คือ คือคือมันเหมือนกับว่าเอ๊ะทุกอย่างมันถาโถมลงมานะมันไม่มีข่าวดีเลยใช่ไหมฮะแต่ถ้าว่าคุณทักษิณรอดเนี่ยก็เป็นข่าวดีนิดหนึ่งแล้วกันผมไม่เรียกว่าข่าวดีมากเป็นข่าวดีนิดหนึ่งว่าเอาละอย่างในที่สุดในด่านของศาลชั้นต้นเนี่ยก็ถือว่าไม่ผิดแต่ว่าก็ต้องใจคอต้องรอดูครับว่าเอ๊ะอัยการจะยื่นอุทธรณ์หรือไม่ซึ่งอัยการคงจะต้องใช้เวลาสักประมาณสิบห้าวันถึงหนึ่งเดือนเนี่ยในการที่จะพิจารณาว่าจะยื่นอุทธรณ์หรือไม่ก็ต้องเอาคำพิพากษาของศาลชั้นต้นมาดูมีแง่มุมไหนบ้างที่จำเป็นจะต้องมีการอุทธรณ์หรือไม่ทำนองแบบนี้แต่ส่วนใหญ่แล้วก็อย่างที่ว่าไปอัยการถ้าหากว่าศาลชั้นต้นบอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ผิดนะอัยการซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐก็จะอุทธรณ์โดยธรรมเนียม
อืม ฮะ ฮะแต่มันก็มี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 คำทัศนะเข้ามาเหมือนกันถามอาจารย์ดีกว่าว่า กรณีของนายกที่ยื่นไปเนี่ย คนที่เขามองการเมืองเขาบอกว่าอาจจะเป็นการดึงเพื่อเพื่อนะเพราะเห็นว่าตอนนี้คุณทักษิณออกมามีบทบาทแล้ว พรรคเพื่อไทยอาจจะมีนโยบายหรือมีอะไรที่กระชากเรตติ้งขึ้นไปได้ในช่วงระหว่างนี้แล้วเดี๋ยวค่อยไปว่ากันว่ายุบสภาหรืออะไรเออเออเออเขาพูดกันอย่างนี้
ก็มองโลกแง่ดีแหละครับแต่ถามว่าสองปีที่ผ่านมาคุณไม่มีโอกาสไม่มีเวลาในการทำไม่มีเวลากระชากเรตติ้งหรอครับมันก็เป็นปัญหาที่การผลักดันนโยบายต่างๆเนี่ยทำได้ไม่เต็มที่เนื่องจากอย่างหนึ่งก็คือเป็นพรรคร่วมรัฐบาล แล้วก็ยิ่งกรณีที่ว่าเสียงปริ่มน้ำแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆที่ต้องระมัดระวังอยู่เยอะเนี่ย การผลักดันนโยบายที่สำคัญที่อาจจะเป็นนโยบายที่ สร้างคะแนนนิยมเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ค่อนข้างจะยาก
ครับ
และมันเกือบจะหมดมุกแล้วนะ
อืม
นะแจกเงินไปแล้วสองรอบใช่ไหมแจกเงินไปแล้วสองรอบในกี่แสนล้านบาทนะปรากฏว่าก็ไม่ได้ก่อให้เกิดการกระตุ้นอะไร คาสิโนว่าจะเอาเข้าก็ต้องถอยอย่างประเภทว่าเรียกว่าไม่รู้ว่าจะเข้าอีกเมื่อไหร่เพราะว่ามีเสียงคัดค้านแล้วก็เกรงว่าถ้าเข้าสภาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปคว่ำกันในสภาเพราะนั้นอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องซึ่งเรียกว่าแหลมคมนะกระทบกระเทือนสั่นทอนเออเออมีสั่นสั่นสะเทือนต่างๆเหล่านี้นะบั่นทอนรัฐบาลเนี่ย
อืมอืม
เออก็จะไม่ค่อยกล้าทำอย่างวันนี้หนึ่งหนึ่งสองเห็นไหมโหวตยังไงอะนะฮะวันนี้เพื่อไทยเองก็โหวตผิดไปจากที่ตัวเองเคยหาเสียง
อ่าอ่าอ่าใช่
ถูกไหม ตัวเองเคยหาเสียงเนี่ยใช่ไหม
ในสภาคว่ำเลยคว่ำร่างของพรรคประชาชนเลยเออ
นะฮะ ใน ในในช่วงหาเสียงก็บอกบอกว่าเนี่ยจะต้องพยายามลบล้างความผิดในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ให้กับคนที่มีคดีความต่างๆเหล่านี้นะฮะตอนนี้กลายเป็นยังไงล่ะก็มาโหวตแบบปกป้องตัวเอง
อ่า
นะฮะก็คือไม่เอาร่างของทางทางพรรคประชาชน
ครับครับอ่ะแต่นั่นก็คือภาพรวมก่อนนะเดี๋ยวจะเข้ามากรณีที่ผมได้โปรยไว้ตั้งแต่ต้นเหมือนกันว่าแต่เมื่อวันก่อนแดงกับน้ำเงินเขาดีกัน วันนี้แดงกับน้ำเงินเขาโกรธกัน มันก็ยิ่งถาโถมเข้าไปไหมทั้งการเอาผิดทั้งการล้างบางสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมานะครับ
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะ ต้นอยากมีรถ ต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับคุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความรักของเราล่ะ
โอ้ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้ว ต้นอยากสบายอะไอ